เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงของ พาสัญจรในสัปดาห์นี้นะคะแหมถือได้ว่าดาเนี่ยนะคะ มาไกล แต่ยังไม่ไปไกลถึงกาญจนบุรีบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไปที่ พี่พึ่งก็คือที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะส่วนตรงนี้ยังอยู่สุพรรณอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ดามาอยู่ที่ตลาดสามชุกก็คือตลาดร้อยปีนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาก็มีอะไรดีๆเด็ดๆให้กับพวกเราได้ดูกันด้วยวันนี้ดาอาสาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่กันว่ามีอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวตามดาดูด้านหลังเนี่ยคนเยอะมากเลยอะไปดูดิว่าซอยหนึ่งที่นี่จะเป็นตรงนี้จะเป็นเทศบาลซอยหนึ่งซึ่งเป็นซอยหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าตลาดร้อยปีตรงนี้จะเป็นลายไม้ฉลุนะคะว่ามีความสวยงามคือซอยหนึ่งเนี่ยจะเป็นการโชว์ในเรื่องราวของลายฉลุไม้ของบ้านที่นี่ค่ะ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ ตะวันต่ำต่ำดูไทยทรงดำลำแค่
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านแรกนะคะที่จะพาคุณผู้ชมดูก็คือร้านเนี่ยเขาจะจำหน่ายพวกเครื่องเคลือบค่ะอย่างเช่นเป็นพวก กระมังแบบนี้ค่ะนะคะเขาก็จะอันนี้เขาจะร่วมด้วยในเรื่องราวของการที่ ใช้ของโบราณด้วยนะคะ มีพวกจานนี่จานสังกะสีนะคะแต่ว่าเคลือบค่ะเคลือบสีที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะนอกเหนือจะมีของขายแล้วนะคะที่นี่จะล่ำลือกันมากก็เลยเรื่องราวของขนมที่นี่นะคะจะเยอะมากเลยทีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะที่ดามานี่ก็จะเป็นร้านแม่ค้าไปไหนคะเนี่ยหนูขโมยเอา แม่ค้าอยู่ข้างหลังร้านค่ะอันนี้เป็นหมี่กรอบนะคะ จริงๆแล้วอันนี้มี3กล่องร้อยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีแบบ3สีนะคะ
ค่ะ
เป็นทำไม สูตรเนี่ยสูตรดั้งเดิมแต่ทำไมมี3สีคะ
อ๋ออันนี้เรามาดัดแปลง
ดัดแปลงใช่ไหมคะถ้าอันนี้ล่ะคะจะเป็น
นี่เป็นอัญชันค่ะ
อัญชันแล้วก็
อันนี้ใบเตย
ใบเตยและนี่ก็คือดั้งเดิมเขามีรสดั้งเดิมด้วยทำเป็นแบบโออิชิเลยนะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่ายังไม่ชิมค่ะตอนนี้พาสัญจรไปก่อนนะคะแล้วก็ยังมีขนมเปี๊ยะด้วย ขนมเปี๊ยะที่นี่เขาบอกว่าทำเอง
ค่ะทำมานานแล้วค่ะ
ทำมานานหลายปีแล้วยังคะ
หลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่แบบตลาดเขาเริ่มใหม่ๆเลยหรือเปล่า
ตลาดไหนคะ
ตลาดเนี่ยเริ่ม เป็นร้อยๆปีอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ นะคะอันนี้เขาก็จะมีขนมเปี๊ยะซึ่งเป็นร้านที่อร่อยถ้าเกิดชมทีวีอยู่แล้วก็เห็นเจ้าของร้านตรงนี้นะคะบอกว่าชมทีวีมาเดี๋ยวเขาลดให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ชมค่ะตอนนี้นะคะบอกเลยว่าของรับประทานเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวแล้วแปลกๆด้วยนะคะตอนนี้นะคะนี่คุณผู้ชมเห็นไหม ลูกนี่เขาเขียนว่าต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์อ่ะดูดิ ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่ ไม่ค่อยได้ชมกันบ่อยๆเราลพบุรีเราอะนะคะค่ะเดี๋ยวดาจะพาไปดูเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วว่าที่นี่จะเป็นของรับประทานเยอะมากแล้วพี่เขาบอกว่าชิมได้เลยด้วยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยอะชิมให้ดูเดี๋ยวจะได้บอกรสชาติถูกค่ะ อันนี้คือหมูแท่งนะคะคุณผู้ชมค่ะอร่อยมากเลย เจ้าแรกของสามชุกด้วย แล้วก็พี่ขายที่นี่มานานหรือยังคะ ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะตั้งแต่เริ่มเปิดตลาดเลยหรือเปล่าคะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะยังมีของรับประทานอีกตั้งเยอะค่ะตอนนี้นะคะตอนนี้ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นนี่เลย
เอาละค่ะคุณผู้ชมเลยทีเดียว
นี่ไงสวยไหม กล้วยค่ะไม่ใช่ดาที่ถามเนี่ยนะคะคืออันนี้เขาจะเป็นกล้วยกวนใช่ไหมคะ พวงเท่าไหร่คะแบบนี้ พวงละ25 บาทคุณผู้ชมโหฝ่าจะได้ข้าวต้มมัดนะคะ <laughs> ทำเป็นแบบคล้ายๆข้าวต้มมัดอะค่ะอย่างละพวงละพวงอย่างนี้ แล้วมีขายมากเลยแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นใส่ตะกร้าแบบนี้ด้วยนะคะใส่ฉลอมซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดที่รวบรวมความเป็นไทยเอาไว้แล้วก็จะย่อเล็กๆไว้ให้เราซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกกันด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือ ตังเมเขาเรียกตังเมโบราณนะคะคุณผู้ชมโหสมัยดานะคะพอจะเคี้ยวได้นี่นะ เขาต้องใช้แบบสมัยก่อนเขาจะมีกดแบบกดแล้วเขาจะมีหมุนๆแล้วเราจะได้กี่อันอย่างเงี้ยค่ะ
เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนกระชอน ตำนานรักซ้อนเจ้าคุณช้าง
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นขนมไทยซึ่งเป็นไทยจริงๆอย่างอันนี้เขาเรียกขนม อารัวค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ย น่ารับประทานมากเลยและโดยเฉพาะเวิร์กนี้ก็จะเป็นขนมไทยทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะไปทางด้านหลังดานั้นก็จะเป็นของที่รับประทานเยอะมากเลยทีเดียวทั้งขนมทั้งอะไรมากมายเลยด้วยและในส่วนสำคัญต่างๆเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะของรับประทานตรงนี้ดาตรงนี้ซอยหนึ่งเนี่ยจะเยอะมากเลยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวดาจะมีสะพานที่จะข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้างค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะเขาก็จะมี จอดรถทางนู้นได้นะคะแล้วก็เดินข้ามสะพานลงมาตรงนี้เลยนะคะซึ่งก็จะลงไปก็จะไปสู่ซอยหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าจะมีของรับประทานที่บอกแล้วค่ะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยว ไปชมทางด้านแม่น้ำ ค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนตรงด้านทางนี้นะคะเขาก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็จะมีเรือล่องไปด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะชมว่า บริเวณแถวนี้ ทิวทัศน์แถวนี้เป็นอย่างไรก็มาเดินบริเวณนี้ได้ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นหรือเปล่าคะอันนี้หมีนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หมีแบบเป็นปุยนุ่นหรืออะไรนะคะขอโทษหมีที่นี่แปลกมากเลยทีเดียวเพราะว่า เป็นหมีที่ทำมาจากหมี่ค่ะโดยเฉพาะหมี่ก็เป็นหมี่สูตรโบราณเขาได้แหละค่ะแต่ว่าจุดสนใจของเขาเลยเขาก็คือทำเป็นรูปตัวหมีแบบนี้ไม่ทราบเจ้าของร้านไปไหนคะค่ะแล้วอันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะอันนี้นะคะเป็น ทองม้วนโบราณ100 ปีเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นสูตร ที่ตกทอดมาเรื่อยๆนะคะจากตลาดไม่มี คุณผู้ชมค่ะเขาบอกจังหวัดอื่นไม่มีหรอกลพบุรีมีหรือเปล่านะคะเขากล้าท้ามาให้ชิมเลยด้วยว่าจะมีรสชาติอร่อยแค่ไหนคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น บ้านขุนจำนงจีนรักษ์นะคะซึ่งข้างในนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดที่นี่แหละค่ะเขาก็จะมาให้เราได้เห็นว่าแต่เดิมนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมคะว่าในส่วนนั้นก็คือในส่วนของตลาดนี่แหละค่ะจะเป็นซอยๆเหมือนที่ดาเดินมาเมื่อสักครู่เขาก็จะเป็นซอยซึ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะ มารวมซึ่งจะเป็นการสร้างให้พวกเราได้เห็นว่าที่นี่คือส่วนย่อของเขาทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะมารวมมาไว้ที่นี่เลยนะคะ เป็นอย่างไรล่ะคุณผู้ชมเนี่ย ขอบอกนะคะคนละไซส์เลยล่ะดาเนี่ยเหลือตัวนิดเดียวเลยทีเดียวตรงนี้เขาจะเป็นร้าน baancoke หรือเปล่าคะ
งึงงักงัก
ค่ะ
มันเป็นงึงงักงักงัก
คุณผู้ชมเห็นทางด้านนี้ไหมคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของโค้กแล้วค่ะมีนาฬิกาปลูก มีทุกอย่างอ่ะอันนี้เป็นของสะสมส่วนตัวเขาแต่ว่าเขาก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะถ้าคุณผู้ชมมาที่ตลาดร้อยปีก็ลองมาชมดูนะคะว่าซึ่งมันหาชมได้ยากมากเลยทีเดียวและโดยเฉพาะบางอย่างเนี่ยดาเคยเห็นตอนดาอายุ8 ขวบอะค่ะ ตอนนี้นะคะ25ค่ะก็เลยยัง ระลึกนึกถึงความทรงจำที่ดีในอดีตของเราได้อยู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะแม้วันนี้มาที่นี่นะคะก็ยังได้รับเกียรติมาพูดมาคุยใน FM 107.25 MHz ด้วยนะคะซึ่งก็จะเป็นสถานีวิทยุชุมชนท่าจีนด้วยนะคะซึ่งก็เป็นการสนทนาสนุกสนานเลยทีเดียวแล้วก่อนกลับเขาบอกว่าไหนๆมา baancoke แล้ว ต้องรับโค้กกลับไปด้วยต้องโค้กสินะคะ <laughs> นะคะโอ้โหเราก็ต้องขอบคุณมากจริงๆเลยคุณผู้ชมค่ะนี่ถ้ามานี่เจอสองคนนี้ก็จะเป็นดีเจอยู่เลยนะคะสองท่านนี่จะเป็นแบบพูดกันตลอดเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการที่นี่เรือนรัชดาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ มั่งเขาให้แล้วเนี่ย <laughs> คุณผู้ชม มันขำอ่ะเนี่ยแล้วแบบอันนี้ก็จะเป็นอะไรอุ้ยหกกระเมนตีลังกาเนี่ย เป็นไงล่ะ เนี่ยเขามีนะแม่ไม้มวยไทยนี่เขาจะมีแต่ละท่าต่างๆโหคุณผู้ชมโดนเตะเขาให้ยอดนี่เขาเรียกนี่ก้านคอเลยนะเนี่ย นี่นะคะถึงได้ว่าแบบแหมคุณผู้ชมค่ะหาชมแล้วก็ซื้อยากมาที่นี่จะเป็นร้านตุ๊กตาแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูด้านในค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะรวมความเป็นนักมวยเลยแหละคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ท่าเตะโอ้มีการเนี่ยลำมวยด้วยนะคะเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะมาสะสมนี่มาที่นี่ได้เลยนะคะซึ่งจะเป็นที่ที่รวบรวมความเป็นมวยไทยที่นี่แหมคุณผู้ชมคะแต่ละท่าแต่ละทางนะคะ เนี่ยโอ้โหนี่ก้านคอนี่ไม่เหลือเลยนะเนี่ย คุณผู้ชมเยอะมากเลยทีเดียวแล้วค่ะเอาเหอะมาเถอะถ้าอยากจะได้สะสมทุกช่วงท่าที่นี่มีหมดเลยทีเดียวค่ะ